พลังเงินนั้นซื้อเขาไม่ได้เอาเอติฮัดแล้วไงสุดท้ายเซคิโอรามอสจะย้ายซบเซบียา Here we go โอ้โหเรียกได้ว่าเงินของอัลเอติฮัดทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆนะครับ รามอสเลือกขอไปอยู่กับทีมเก่าที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมาอย่างเซบียาเสียดีกว่าละครับ โอ้โหรามอสแหละครับจะเซ็นสัญญากับเซบียาสองปีด้วยกันซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับเซบียาตอนแรกเนี่ยก็คิดอยู่นานว่าเฮ้ยรามอสเนี่ยโอเคหรือเปล่าคือเรื่องของเงินเซบียาไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะครับแต่รามอสยอมลดค่าเหนื่อยครับยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อที่จะได้ย้ายซบเซบียาประกอบกับอีกเหตุผลหนึ่งคือเซบียายังมีปัญหาเรื่องของเกมรับครับสุดท้ายเขาเลยตัดสินใจเอารามอสเด็กเก่าของพวกเขาคืนสู่ถิ่นนั่นเองนะครับรามอสครับก็ได้มาอยู่กับอะคาเดมี่นะครับของเซบียาเนี่ยตั้งแต่สิบขวบนะแล้วก็เดบิวต์ตั้งแต่ปี สองพันสี่ นู่นเลยครับก่อนที่จะโดนเรอัลมาดริดซื้อตัวไปนะครับแบ็คขวาดาวรุ่งคนนี้นะครับในวัยประมาณสิบเก้าปีนะครับว่ายี่สิบเจ็ดล้านยูโรนะครับเท่าที่คุ้นๆนะครับยี่สิบเจ็ดล้านยูโรย้ายซบเรอัลมาดริดณเวลานั้นไปแล้วครับแล้ววันนี้ถึงเวลาที่เขาได้กลับบ้านแล้วล่ะครับในวัยสามสิบเจ็ดปีนั่นเองล่ะครับนี่สิครับพลังเงินซื้อเขาไม่ได้แต่คนที่ไปไม่ใช่ว่าผิดนะฮะทุกคนมีสิทธิ์ในในการตัดสินใจและเราก็ต้องเคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของนักเตะด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี แอท หนึ่งแปดแปด เอเชีย